สวัสดีครับผมศรัญภัทร หลิวชาญพิมพ์นะฮะวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการรีวิวเทคโนโลยีที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ของผมก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ของผมเองที่ได้ซื้อมาเมื่อต้นเทอมนี้เอง เพราะว่าเมื่อขึ้นปี 3แล้วเนี่ย ผมอยู่คณะนิเทศศาสตร์เนาะก็จะมีโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมที่ต้องใช้คอมเป็นภาระอย่างมากนะฮะซึ่งคอมเครื่องเก่าเนี่ยที่เป็นโน้ตบุ๊กก็ซื้อมาได้ 10 กว่าปีแล้ว อาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะวันนี้ก็จะมาแนะนำมารีวิวมาบอกดีกว่าว่าผมใช้อะไรการ์ดจอ CPU หรืออะไรยังไง ตัวไหนบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยฮะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับกับ CPU ครับ Core i5 ฮะเป็นในฝั่งของ Intel นะครับ ที่เลือกใช้ตัวนี้เนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยคือราคาจับต้องได้นะฮะไม่ได้แพงมาก แล้วก็สเปคเนี่ย ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวไม่ได้ตกยุคไม่ได้ตกสมัยอะไร มันเป็น Core i5 10400F นะฮะตัวนี้สำหรับ CPU ต่อไปฮะการ์ดจอครับกับ Zotac นะฮะ Zotac GTX 1050 Ti นะเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ได้อยู่นะผมว่าจากสอบถามที่ที่ตัดสเปคคอมมาให้นะครับเขาบอกว่ายังใช้ได้อยู่ไม่ได้เก่ามาก เพราะว่าตอนนี้ราคาการ์ดจอเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากจากการเทรดบิตคอยอะไรต่างๆนะตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ระดับทำงานด้วยเล่นเกมนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ 1050 Ti ก็ยังใช้ได้อยู่ ต่อไปก็จะเป็นเมนบอร์ด เมนบอร์ดตัวนี้เป็นของ Gigabyte ครับผม Gigabyte ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น B460M นะฮะ DS3H V2 นะรุ่น Ultra Durable Motherboard นะฮะเมนบอร์ดตัวนี้ก็เข้ากับการ์ดจอแล้วก็ CPU ได้ ต่อไปจะเป็นส่วนของแรมนะฮะแรมตัวนี้ผมใช้เป็น HyperX นะครับ อย่าง 2 ตัวตัวละ8 GB ก็จะเป็น 16 มาต่อกันด้วยที่นี่ฮะ Power Supply ครับ จะเป็นของ Atom V650 650 วัตต์ ตัวนี้กระจายไฟประมาณ 650 วัตต์ ก็คือไม่ได้เบามากขนาดให้คอมทำงานหนัก ก็ยังจ่ายกระแสไฟได้ดีนะครับ ตัวต่อไปฮะ SSD ตัวนี้ของผมใช้เป็นของ Samsung ครับ Samsung SSD 980 เป็น M.2 นะฮะ ก็ไม่รู้รายละเอียดมากเท่าไหร่ขอโทษด้วยนะในส่วนของ Gaming Gear บ้างครับ Gaming Gear คีย์บอร์ดของผมตัวคีย์บอร์ดจะใช้เป็นตัวนี้ฮะเป็นของ Neolution Esport จะเป็นรุ่น My Stick Plus นะฮะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนไฟได้ประมาณ 16 แบบ14 แบบขอโทษนะ ก็ประมาณนี้ฮะ หากผมพูดชื่อรุ่นชื่ออะไรผิด หรือให้ข้อมูลผิดประการใดต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้การรีวิวเทคโนโลยีที่ใช้ในชีวิตประจำวันของผมหมดลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ